ก็โอเคทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับช่อง win Gamer นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม ทำลายโลกเนาะเราจะมาดูกันว่ามันจะสนุกแค่ไหนนะครับ อย่างแรกกดไปตรงนี้เลยเห็นไหมมันพิมพ์ไม่ได้นี่ ครับกดไปตรงนี้นะครับ นี่อันที่สองที่เป็นโลกนะครับ ก่อนที่ผมจะมารีวิวเนี่ยผมก็ต้องเล่นมาก่อนนะนี่มันจะมีดวงอาทิตย์มีอะไร สำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นนะครับ เดี๋ยวผมก็จะให้ดูก่อนว่าโหลดดีไหมยังไง มันก็ โหลดดีนะ ก็ไปโหลดกันเองนะผมก็ไม่รู้ว่าดีหรือว่าอะไรก็โหลดกันเองนะครับ อย่างแรกนะครับ มันจะเป็นเหมือน อันด้านบนนะครับ นี่เห็นไหม เราจะมาดูอันด้านบนสุดนะครับ ก็จะมีกาบาทแล้วก็มีคนด้วยนะ พอเราจะยิงเนี่ยเราก็กดไปที่ส่วนไหนของโลกนะครับ ผมจะกดไปที่แม่น้ำตรงนี้แล้วกัน ตูม ขนาดอุกกาบาตทีเดียวนี่คือแบบ คือโอ้โห คือแบบยังขนาดนี้ในน้ำน่าจะไม่มีเกาะ ที่ผมยิงไปนั้นไม่มีเกาะดู คนไม่ตายเลย อันที่สองจะเป็นอุกกาบาต มันผมก็ไม่รู้ผมไม่ค่อยเก่งเรื่องวิทยาศาสตร์อะไรแบบนั้นเนาะ นี่มันจะเหมือนอุกกาบาตหลายๆลูกเนาะเห็นไหมตุ้มตุ้มตุ้ม อือหือ ต่อไปก็จะเป็นเหมือนดวงจันทร์มั้ง ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นดวงจันทร์หรือเปล่า ดวงจันทร์ นี่ ดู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  นี่คือแบบเอฟเฟกต์เศษแบบ นั่นน่ะโคตรเท่เลยเห็นไหมตอนนี้เราก็ได้สังหารคนแล้วเนาะ ต่อไปนะครับจะเป็นเหมือนหลุมอะไรสักอย่างเนาะ มันจะเป็นเหมือนอะไรมันเป็นหลุมนั่นแหละเป็นเหมือนที่ดูด ครับนี่ ต่อไปนะครับก็จะเป็นสายฟ้านะครับ เราจะมาดูกันนี่ เป็นสายฟ้าเลยนะครับ นี่สายฟ้าจะเป็นสี ม่วง คือสายฟ้านี่โหดมากเลยนะครับคือแบบ ทำทีเดียวนี่โลกแบบโอ้โห คืออันนี้จุดที่ผมยังไม่ได้ทำนะมันแบบ โคตรเท่นะ นี่ นะต่อไปนะก็จะเป็นนี่นะครับจะเป็นเหมือนลำแสงเนาะ นี่ นะ ถือว่าเท่ ต่อไปนะครับจะเป็นอะไรอ่ะอันนี้เดี๋ยวลองก่อน เฮ้ยเท่เหมือนกันนะ เป็นเหมือนมิสไซล์เนาะต่อไปนะครับก็จะเป็นลำแสงสีแดง นะครับเรายิงไปเลย เสียงก็ใช้ได้อยู่ ดู นี่ อันนี้จะเป็นสีเหลืองเนาะมันให้กดค้างนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น เหมือนลูกระเบิดเนาะเห็นไหม เยอะๆๆนี่ ก็ วิธีการใช้มันก็เอาลำแสงสีเหลืองเนี่ยไปกด ถือว่าเท่อีกแบบ นะ ต่อไปนะครับจะเป็นเหมือนจรวดเนาะ จึ๊บไปเลย จุ๊บ บึ้ม เอ้ยก็จะเป็นอาณาเขตเป็นแบบวงกลมเนาะเหมือนตัวละครโครโนใน Free Fire เลย นี่ ตอนนี้คือแบบมันลามมาก กำลังจะแตกแล้วเห็นไหมเป็นหลุมเลยทุกคน ต่อไปนะครับจะเป็นเหมือนยานอวกาศเนาะเฮ้ยไปเลย ไปเลยปืด นี่อันนี้แบบตึก แบบ นั่นอะ ต่อไปครับก็จะเป็นเหมือนจรวดเนาะผมว่ามันเหมือนจรวดเนาะ นี่เห็นไหมมันจะเหมือนแบบยิงลำแสงลังเลงอยู่อะ กำลังชาร์จอะ ตอนเด็กๆผมเคยดูอุลตร้าแมนเนี่ยมันแบบมันเหมือนอุลตร้าแมนแบบ ตามนั้นนะครับแบบโอ้ยิงอุลตร้าแมนสัตว์ประหลาดอะไรแบบนั้นไป ต่อไปนะครับ มันจะเป็นเหมือนเครื่องอะไรสักอย่างเนาะ นี่เห็นไหมไปแล้ว นี่ไหมทุกคน ถ้าเป็นของจริงมันน่าจะใหญ่มากเลยนะครับ เอาใหม่นะครับถ้าเราอยากให้โลกมาใหม่กดไปตรงนี้เลย นะตรงเนี้ยที่มันตรงนี้เนาะกดถูกต้อง แล้วก็มาใหม่ละใช่ไหมเราจะมาลองนี้ เรามากันมันก็จะลากเนาะเห็นไหมมันก็จะลาก แบบนั้นเนาะ มันมีตื้อตรงไหนมันไม่มีที ต่อไปนะครับจะเป็นเหมือน ผมว่ามันเหมือนจรวดยักษ์อีกแล้วเนาะอันนี้จะมันก็จะเจาะเนาะ เจาะเลยไม่ให้ถึงตรงนี้เนาะ ต่อไปจะเป็นเหมือนเกราะเนาะ ยิง เอ้ามันเข้าอยู่ มันก็มันเห็นไหม เดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้แล้วกันทุกคน ปึ๊บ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  นี่เป็นเกาะนะครับนี่แล้วก็ยิงไม่ได้ อันนี้เหมือนจะเป็นยานของมนุษย์ที่มันสร้างเอาไว้แล้วก็เป็นเรื่องนะ อันนี้ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องจริงเนาะ ของในเกมเนาะผม ตอนนี้ยังหาไม่ได้ว่าเอเลี่ยนมีจริงอยู่ไหม ต่อไปนะครับก็จะเป็น เป็นเหมือนพวกสัตว์ประหลาดแบบปีศาจมันไม่ใช่ปีศาจเป็นแบบพวกสัตว์ประหลาดเนาะ อย่างแรกนะครับน่าจะเป็น ตะขาบไหม นี่มันยาวๆเลย มันน่าจะมันใช่ตะขาบหรือเปล่า นี่เห็นไหมมันก็น่าจะโผล่มาทางนี้เนาะ นี่ ก็ ในชีวิตจริงนะครับหนอนนะครับน่าจะมีนะครับ พวกสัตว์ หนอนในชีวิตจริงแบบตัวเล็กๆนะครับพอแล้วมันเข้ามาน่าจะเข้าแบบนั้นเนาะ ต่อไปนะครับจะเป็นปลาหมึกนะครับเห็นไหมอย่างแรกมีไฟ แบบปลาหมึกสัตว์ประหลาดแบบสัตว์ประหลาดปลาหมึกเนาะ ถ้าผม ทำบ้านอยู่เฮ้ยมันดูดด้วยนะครับเมื่อกี้ทุกคนเห็นไหม มันเอาหินเนี่ยมันเอา ดินพวกหินของโลกนะครับเมื่อกี้มันเอาดินไป ต่อไปจะเป็นอันสุดท้ายนะครับจะเหมือนเป็นปีศาจเนาะ จะเป็นเหมือนคนที่มีพลัง มันไม่ใช่คนที่มีพลังอะ <laughs> พลังเนาะนี่ มันเป็นแบบพวกวิญญาณอะไรสักอย่าง นี่เห็นไหมจะเป็นลำแสงแบบ นี่อย่างเท่เลยนะครับ นี่เห็นไหมอุ้ยมันเจาะถึงด้านในนะครับ เอาล่ะใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ก็กด ความคิดเห็นนะครับ ใครที่อยากให้ผมเล่นอีกก็คอมเมนต์ได้เนาะนี่เห็นไหมมันยังมีให้เลือกได้นะครับ มีโลกมีดาวต่างๆอันนี้จะเป็นดาวของมนุษย์เนาะ โฆษณา ขอไฟนะครับที่โฆษณา
夢を見るんだ。幸せな夢。
โอเค นะครับนี่เห็นไหม ลำแสงเห็นไหมโคตรเจ๋งอ่ะ มันแบบมันมีแบบยิงให้เกราะแตกได้นะครับโคตรสนุกเลย เดี๋ยวขอ นี่มันสามารถยิงดวงอาทิตย์ได้ด้วยนะครับเจ๋งอยู่ ใครที่อยากให้ผมเห็นไหมเดี๋ยวผมไม่ให้ดูหรอกให้ทุกคน อยากจะเห็นอีกไหมอ่ะถ้าทุกคนอยากเห็นอีกเดี๋ยวผมก็จะมารีวิวนะยิงดวงอาทิตย์ได้เออ เฮ้ยไม่อยาก เดี๋ยวทุกคนต้องคอมเมนต์นะว่าอยากเห็นหรือเปล่า โฆษณาอีกแล้ว
Yes.
จึ๊บ เนาะนี่เลย ก็เอาไปโหลดเองนะครับผมก็ไม่รู้ว่าสนุกหรือเปล่าหรือว่าอะไรเนาะดูคลิปนี้ นะครับเห็นไหม ไปก่อนนะครับนี่เห็นไหมมันจะมีดาวตั้งเยอะตั้งแยะ นี่เห็นไหมมันแบบ โคตรเก่งนะครับบอกเลย นี่ท้องฟ้าอะไร นะครับผมขอบอกอีกครั้งหนึ่งแล้วกันใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดความคิดเห็นกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเนาะดวงอาทิตย์แตก เป็นแบบไหน โอ้ยไม่ยิงแล้วเฮ้ยนี่ เห็นไหมมันนี่เห็นไหมคนเริ่มหายทุกคน ไม่ใช่ดวงอาทิตย์ระเบิดเนาะ เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ไปแล้วนะครับทุกคนผม ก็แค่แชร์คลิปนี้ก็สวย ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด ตามที่ผมบอกอะนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ